หน่อไม้เผาอัดปิ๊บ เอ้ยไม่ใช่หน่อไม้เผาอัดถุง อืม อืม ผักก็อร่อยผักก็กรอบ อืม ผักก็อร่อยผักก็กรอบ คลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่ค่ะ กับผักกาดขาว เส้นขนมจีน <coughs> อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ ใครไม่กินข้าวเที่ยงมาค่ะเพื่อนๆเอ้ยไม่ใช่หน่อไม้เผาอัดถุง จะเผ็ด มะเขือเทศใหญ่ กับผักกาดขาว เส้นขนมจีน <coughs> มะเขือเทศใหญ่ ใส่มือมันยังแสบ อืม อืม อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ ใครไม่กินข้าวเที่ยงมาค่ะเพื่อน อืม อืม กับผักกาดขาว เส้นขนมจีน แตงโมแก้ม แก้เผ็ดเพื่อน มันมีผักกินกับผักกาดขาวเด้อเพื่อนๆ กิน อืม ผักกาดขาวหวานหวานเพื่อนๆ อืม อืม เอ้ยไม่ใช่หน่อไม้เผาอัดถุง กินส้มตำด้วยกันค่ะ ก็มาพบกับแม่พิมพ์เหมือนเดิมนะคะ แม่พิมพ์คนเก่าคนเดิมค่ะเพื่อนๆตรงนี้อร่อยหวานกรอบ กินส้มตำด้วยกันค่ะ ก็มาพบกับแม่พิมพ์เหมือนเดิมนะคะ แม่พิมพ์คนเก่าคนเดิมค่ะเพื่อนๆกินส้มตำด้วยกันค่ะ ก็มาพบกับแม่พิมพ์เหมือนเดิมนะคะ แม่พิมพ์คนเก่าคนเดิมค่ะเพื่อนๆ หน่อไม้เผาอัดปิ๊บ เนี่ย ส้มตำเผ็ดๆน้ำปลาร้านัวๆกับผักกาดขาว เส้นขนมจีน อืม วันนี้ ตำหน่อไม้ มี อืม อืม อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ ใครไม่กินข้าวเที่ยงมาค่ะเพื่อนๆ อืม ส้มตำเผ็ดๆน้ำปลาร้านัวๆ จะเผ็ด อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ ใครไม่กินข้าวเที่ยงมาค่ะเพื่อนๆ วันนี้ ตำหน่อไม้ มี กินส้มตำด้วยกันค่ะ ก็มาพบกับแม่พิมพ์เหมือนเดิมนะคะ แม่พิมพ์คนเก่าคนเดิมค่ะเพื่อนๆ ชอบกินตรงนี้นะแตงโมแก้ม แก้เผ็ดเพื่อน มันมีผักกินกับผักกาดขาวเด้อเพื่อนๆ กินแตงโมแก้ม แก้เผ็ดเพื่อน มันมีผักกินกับผักกาดขาวเด้อเพื่อนๆ กิน อืม อืม แตงโมแก้ม แก้เผ็ดเพื่อน มันมีผักกินกับผักกาดขาวเด้อเพื่อนๆ กิน อืมมะเขือเทศ อืม อืมใส่มือมันยังแสบ อืมใส่มือมันยังแสบ มะเขือเทศใหญ่ กับผักกาดขาว อืม เส้นขนมจีน <coughs> ตรงนี้อร่อยหวานกรอบ อืม อืม ผักกาดขาวหวานหวานเพื่อนๆ ตรงนี้อร่อยหวานกรอบ เนี่ย ตรงนี้อร่อยหวานกรอบ อืม อืม